แม่ ก็ได้อยู่นะครับลูกพี่ก็น่าสนุกอยู่ ได้อยู่ ปะเรา ในปัจจุบันวงการเกมเรียกได้ว่ามาไกลมากๆเลยแหละ แน่นอนว่าเกมที่หลายๆคนเล่นเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นเกมออนไลน์ซะส่วนใหญ่ ซึ่งนั่นหมายความว่าทุกคนสามารถเล่นร่วมกันได้แต่คุณรู้หรือเปล่าล่ะว่ามันมีประเทศบางประเทศที่ไม่สามารถเล่นเกมออนไลน์แบบประเทศอื่นๆเขาได้นะซึ่งนั่นก็คือประเทศเกาหลีเหนือนั่นเอง แม่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเกาหลีเหนือเขามีเกมให้เล่นด้วยเหรอ แน่นอนว่ามี แต่คุณเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะว่าเกมที่ประเทศเกาหลีเหนือมันจะมีเกมแนวไหนมั่งเสียดสีสังคมมากแค่ไหนงั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 10 เกมสุดปังปุริเยที่เกาหลีเหนือ เรียกได้ว่าแบบนี้ มีด้วยเหรอ จะมีเกมแบบไหนกันมั่งไปดูกันเลย 10 เกม Fire Swatter Fire Swatter Games คอนเซปต์ของเกมนี้เรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยคุณจะรับบทเป็นไม้ตีแมลงวัน ใช่แล้วแหละคุณรับบทเป็นไม้ตีแมลงวัน และสิ่งหน้าที่ที่คุณต้องทำนั่นก็คือ ตีแมลงวัน แต่สิ่งที่แปลกนั่นก็คือเจ้าใบหน้าของแมลงวันกลับเป็นหน้าของจอร์จ บุชอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริการวมไปถึงนายกชินโซอาเบะอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังมีชายทุนนิยมแปลกๆอีกคนหนึ่งแน่นอนว่าคาดเดาได้ว่าน่าจะเป็นชายที่มาจากประเทศทุนนิยมหรือตัวแทนของเกาหลีใต้นะ สิ่งที่คุณต้องทำนั้นก็คือกำจัดอีแมลงวันตัวแทนเหล่านี้ไปให้หมดนะ 9. Hangman Games วิธีเล่นเกมนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ที่รู้ๆนั่นก็คือจุดจบของเกมนี้ ซึ่งไอ้จุดจบของเกมนี้ที่ว่านั่นก็คือจับตัวนักการเมืองมาประหารชีวิตให้ราบคาบ แม่ดูเสมือนว่ามันจะเป็นการปลูกฝังเด็กๆว่าถ้าใครฝ่าฝืนหรือใครทำผิดจุดจบนั้นก็คือการประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ เรียกได้ว่าเกมที่มีเนื้อหารุนแรงขนาดนี้ไม่รู้ว่ารัฐบาลปล่อยมาได้ยังไงเนอะ 8. Giant Man Baby and the Key โดยเกมนี้ก็เล่นง่ายๆมากๆเลยแหละ โดยคุณจะสวมบทบาทเป็นเด็กน้อย และหน้าที่ของคุณนั่นก็คือตามหากุญแจให้เจอ แต่ทว่าคุณก็มีอุปสรรค ซึ่งไออุปสรรคที่ว่าเนี่ยมันก็คือเจ้าหนูสกปรกโสโครกทุนนิยม แน่นอนว่าเจ้าหนูทุนนิยมเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนมาจากเกาหลีใต้หรือไม่ก็ญี่ปุ่นอะไรสักอย่างนะ ซึ่งเรียกได้ว่าเกมนี้มันก็สนุกดี แต่ยังว่าแล้วนะ เสียดสีสุดๆ 7. Train Doraemon Games โดยเกมนี้คล้ายๆกับเกมสมัยก่อน โดยเป็นเกมที่คุณต้องรีบต่อชิ้นส่วนของรางรถไฟให้ครบก่อนที่รถไฟจะมา ซึ่งดูคร่าวๆแล้วเกมนี้ก็เป็นเกมปกติทั่วไป ไม่ได้เสียดสีอะไรมากมายเท่าไหร่นะ 6. Poor Interface Fighter 2 Cancel Visa Warriors เกมนี้ไม่มีอะไรแปลกไปมากกว่าชื่อแล้วแหละ ซึ่งคอนเซปต์ของเกมนี้ง่ายๆนั่นก็คือ มันคล้ายๆกับเกม Street Fighter เป็นเกมต่อสู้เพื่อแย่งชิงสิทธิ์ ย้ำเป็นเกมต่อสู้เพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการกินข้าวที่เหลืออยู่ พูดไปพูดมาแล้วมันก็คล้ายๆกับสิทธิ์โครงการอะไรแถวๆนี้อยู่เหมือนกันนะที่ต้องให้ประชาชนมาแย่งชิงนะ มันไม่แฟร์ แอดไม่ได้กล่าวถึงใครนะไปดูข้อที่ 5 เลย 5. เกม Mass Effect Hom Young Book Do โดยเกมนี้เป็นเกมป้องกันปราสาทจากพวกทหารญี่ปุ่นที่มาบุกรุกรานรวมไปถึงเจ้าสมุไร โดยคุณสามารถใช้ดาบ ธนู ลูกตุ้ม ขวาน ฟันใส่หน้าเจ้าพวกทหารญี่ปุ่นได้อย่างเต็มที่ แน่นอนว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาที่รุนแรง เสียดสีสังคมสุดๆ 4. Project Hammer คอนเซปต์ของเกมนี้เกิดทั่วไปเลย เป็นเกมทุบตัวตุ่นปกติธรรมดาธรรมดา แต่แค่เปลี่ยนจากเกมที่ใช้ค้อนทุบตุ่นกลายเป็นทุบคนจริงๆ ซึ่งไอ้คนที่ว่านั่นก็คือคนที่ไม่ไปเลือกตั้ง ทุบให้มันเข็ดหลาบไปเลย ซึ่งแน่นอนว่าที่เกาหลีเหนือเนี่ยก็มีพรรคการเมืองที่มีชื่อว่าพรรคแรงงานเกาหลี เป็นพรรคผู้ก่อตั้งและพรรคการเมืองปกครองสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี ที่ในประเทศมีแค่พรรคเดียวนะ ซึ่งเรียกได้ว่าต่อให้คุณจะไปเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งยังไงก็แล้วแต่ก็คือมีพรรคเดียว 3. เกม Quiz Challenge โดยเกมนี้คอนเซปต์ง่ายๆ นั่นก็คือแค่ตอบคำถามเกี่ยวกับความรู้ในประเทศเกาหลีเหนือ ว่าคุณรู้จักเกาหลีเหนือดีแค่ไหน แน่นอนว่าเกมนี้ก็น่าจะสอดแทรกเนื้อหาของท่านผู้นำเยอะพอสมควรนะ 2. Vegetable 4 เกมนี้เป็นเกมปิดตาตีญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้มันมีถึง 4 ภาคเลยทีเดียว และเกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะ เพราะผู้เล่นแค่ต้องดันเพชรให้เหนือหลุมเพื่อป้องกันไม่ให้คนญี่ปุ่นแอบดู แค่นั้นเลย แหม่แค่นี้ก็รู้ได้เลยว่าเกาหลีเหนือในสมัยก่อนก็ค่อนข้างที่จะกลัวญี่ปุ่นพอสมควรนะ 1. เกมเปียงยางเรเซอร์ แน่นอนว่าชื่อเกมก็ได้บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นเกมรถแข่ง และ map ต่างๆ แน่นอนว่ามันคือแลนด์มาร์คของเกาหลีเหนือ ไม่มีประเทศอื่นๆเจือปนอยู่เลย เกาหลีเหนือต้องโดดเด่นเท่านั้นในเกมนี้ และสิ่งที่แปลกนั่นก็คือเป็นเกมรถแข่งที่ถนนโล่งสุดๆ ไม่ค่อยจะมีรถเลย แม่ ก็ได้อยู่นะครับลูกพี่ก็น่าสนุกอยู่ ได้อยู่ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะกับเกมทั้งหมดที่แอดได้กล่าวไป คุณผู้ชมอยากเล่นเกมไหนมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ สำหรับแอดก็อยากเล่นอยู่ มันก็ดีอยู่ ก็ได้อยู่ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe SPI ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ